สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันอาสาฬหบูชานะครับ เพื่อนๆคงไปทำบุญกันกลับมาแล้วนะครับ วันนี้ประจำวันที่หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นวันอังคาร นี่ก็มาพบมาเจอนะครับ รายการพระเครื่องเรื่องง่ายๆ สมชายน้อยสาคร ดำเนินรายการนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ใครมีอะไรก็ถามได้เหมือนเดิม ทุกคำถามมีคำตอบนะ นะ ไม่เหมือนอาจารย์อ ทุกคำถามมีคำตอบ ผมรออยู่ห้านาที ไม่ตอบไม่หาอะไรเลย ก็เลย ตอบอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่เข้าใจคนละเรื่อง วันนี้ก็เราผมตั้งเกริ่นไว้ว่า เออ ทำไมหลัง ทำไมบัตรรับรองพระแท้ในปัจจุบันทุกวันนี้อ่ะมันเปลี่ยนแปลงได้ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงอะไรครู มันหมายถึงว่า คำรับรองอ่ะมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ คำรับรองที่ว่าแท้มันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หรือว่ารับรองไปแล้วว่าแท้เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะ มันเปลี่ยนแปลงได้ จริงๆแล้วปกติแล้วไอ้เรื่องพวกนี้มันแท้แล้วมันก็คือต้องแท้ไปเลย ใบรับรองมันเกิดจากคน มันเกิดจากความรู้ บนความเชื่อของคน คนรับรอง หรือว่าองค์กรรับรองนั้น ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยตีเผื่อไว้ เผื่อวันหน้ามันสามารถเปลี่ยนแปลงรายการได้ อันนั้นเป็นเพราะว่า ความแท้เท็จน่ะมันอยู่ที่คนนะ มันไม่ได้อยู่ที่พระ อย่างที่เราเรียนรู้กันเนี่ยในกลุ่มพระเครื่องเรื่องง่ายๆเนี่ย ผมว่า ทุกท่านจะเข้าใจนะว่าความพระแท้มันอยู่ที่พระ เราดูที่พระ ถ้าพระแท้แบบนี้วันนี้มันก็แท้พรุ่งนี้แบบนี้นั่นแหละ คือแท้ตามความเป็นจริงที่สิ่งนั้นมันเป็น ก็จะมีรูปร่างลักษณะยังไง มีเนื้อยังไง มันพระแท้ก็เป็นแบบนี้ก็เป็นแบบนี้ ใช่ไหม ทีนี้ มันก็ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปตรงตรงคำที่ว่าอ้าวแล้วทำไมคำรับรองมันเปลี่ยนแปลงได้ เออ ซึ่งมันไม่สามารถ มันบอกเรื่องของการตรวจอายุพระ ต่อให้มันบอกอายุได้แต่มันบอกความแท้ไม่ได้ อันนี้ท่านที่อยู่ที่สมาคมท่านได้บอกเองนะว่า มันก็ไม่สามารถที่จะได้คำตอบแท้เท็จออกมาได้จากกระบวนการวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง หรืออะไรก็แล้วแต่มันจะตรวจหาอะไรมันก็ไม่ได้ทั้งนั้นนะ นะ เพราะว่ามันไม่ใช่คำตอบในเรื่องของแท้เท็จได้ มันจะได้ตอบเรื่องของอายุเรื่องของแร่ธาตุหรือมวลสารอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่สาระสำคัญและจำเป็นต่อการ เป็นพระแท้ได้เลยนะ ในขณะเดียวกันเนี่ย นะ ท่าน ท่านก็บอกแล้วเนี่ยความจริงที่ท่านพูดก็คืออายุพระไม่สามารถ บอกความแท้เท็จได้นะ ทีนี้ว่าอายุพระเนี่ยอย่าง อย่างอายุพระเนี่ยมันก็คือความเก่า ใช่ไหมมันคือความเก่านะ ความเก่ามันก็ไม่ได้บอกความแท้ได้ฟังผมดีๆนะแล้วเดี๋ยวตลกแล้วเดี๋ยวย้อนกลับไปดู <laughs> ที่ผมแชร์มาวันเมื่อวานนี้ คืออายุพระเนี่ยนะมันมันไม่ได้มันไม่ได้ตอบเรื่องความแท้ได้ แล้วก็ความเก่าก็ไม่ได้ตอบเรื่องความแท้เพราะท่านก็เป็นคนบอกเองถ้าอยู่ท่านอยู่นิติวิทยาศาสตร์นะ ถ้าบอกว่าอายุเนี่ยต่อให้ตอบตรวจตรวจสอบอายุทางวิทยาศาสตร์ได้เนี่ยมันก็บอกความแท้ไม่ได้เออ ความเก่าไงความเก่าก็ตอบความแท้ไม่ได้ ฟังผมดีๆนะเดี๋ยวท่านจะเข้าใจ เขาบอกว่า ถ้าอายุพระมันตอบ ตอบเรื่องของความเป็นพระแท้ไม่ได้ ความเก่ามันก็ตอบเรื่องของความแท้ไม่ได้ถูกไหมเอออันนี้หนึ่งเลยนะความเก่า ความเก่านะฟังผมดีๆนะ เพราะสมาคมเขาก็บอกว่าเขาก็ใช้ความเก่าในการดูการดูอ่ะพิจารณาจากความเก่า ความเก่ากับอายุพระมันเหมือนกันมันมีค่าเท่ากันนะ ใช่ไหมเออ อันนั้นประเด็นที่หนึ่งนะประเด็นที่สองก็คือ มวลสาร มวลสารเขาบอกว่าถ้าเราเอาอิฐเนี่ยเอาเนื้ออิฐโบราณเนี่ย มาแกะเป็นพิมพ์ทรงพระ เอามามาแกะเป็นพิมพ์ขุนแผนเนี่ย อันนั้นก็ ก็ไม่ใช่ไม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 ่ได้พิสูจน์ได้ว่ามันเป็นพระแท้ ถึงต่อให้เอาไปตรวจอายุมันก็ไม่ได้เป็นพระแท้ อันเนี้ยใช่ไหมใช่ไงก็ก็มวลสารไง ก็มวลสารน่ะมันเอามาแกะใหม่มันก็มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้เอาอิฐกำแพงอ่ะมาแกะใหม่ มันก็ไม่ได้นั่นอยู่แล้วมันก็ไม่ได้คำตอบ เพราะอะไรต่อให้มวลสารมันเหมือนกัน ก็มวลสารมันเหมือนกันไงเหมือนกับพระที่เอามาสร้างเขาสร้างอิฐด้วยเขาสร้างพระด้วยเนี่ย อิฐที่เอาไปสร้างกำแพงกับพระเนื้อที่เอามาสร้างเป็นพระเนี่ย มันก็ไม่ตอบมันไม่ตอบโจทย์อยู่แล้วว่ามันแท้เพราะเนื้อดังนั้น เมื่อกี้ความเก่านะมันไม่ตอบโจทย์อันนี้เนื้อและเนื้อมันก็ไม่ตอบโจทย์ตอนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะมันใช่พระเจ้าที่ไหนอ่ะ ใช่ไหมมันเป็นอิฐเออ เอาแล้วไงอ่ะก็เนื้อยึดเป็นหลักไม่ได้ไงก็ถูกแล้ว เนื้อความเก่าไปแล้วนะ อันนี้พิมพ์ทรงอีก ไปกันใหญ่เลย พิมพ์ทรงมันเพี้ยนไปเพี้ยนมาได้ใช่ไหมอย่างที่เราอธิบายกันในกระบวนของการผลิต อิฐแต่ละก้อนเนี่ยถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมบางทีมันยังไม่เท่ากันเลยนะมันก็มี แต่เดี๋ยวนี้มันใช้เครื่องอัดหมดแล้วไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บรอบด้านเลยแม่งป๊อกเลย ก็ อิฐโบราณมันไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่นะไปดูไปดูถ้าอิฐทำมือเราไปดูที่พวกอิฐทำมืออะไรที่ทำมือไม่มีเท่ากันหรอก ดังนั้นพิมพ์ทรงเนี่ยมันก็ยึดเป็นหลักไม่ได้ เหมือนกันถูกไหมมันมีความผิดเพี้ยนในระหว่างการพิมพ์ทรงในเรื่องของการเอาเข้าเอาออกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ตัดตอกหรือที่เขาบอกอ่ะมันมีรอยตัด ถ้ามันมีรอยตัดปุ๊บเนี่ยแสดงว่าพิมพ์ทรงมันต้องมีส่วนเพี้ยน ถูกไหมมันมีเพี้ยนได้มันก็ยึดเป็นไปไม่ได้และเขาดันไปยึดรอยตัดอีกนะ มันจะตัดไงให้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย คนที่ออกมาวิเคราะห์เนี่ยว่าเออ พระที่เขาใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ ดูก็พอแล้วนะ จากสมาคมที่กำหนดเป็นพระเครื่องมาตรฐานเนี่ยมาตรฐานพระเครื่องมาตรฐานพระแท้อะไรของเขาก็แล้วแต่เขาจะเลี่ยงบาลีอะไรก็ยังไงให้เรางงๆแต่ก็รู้แหละเขาเป็นคนกำหนดมาตรฐานพระจะแท้จะเท็จอยู่ที่เขาทีนี้จะแท้จะเท็จเพราะอะไรก็พิมพ์เนื้อความเก่าและก็รอยตัดต่อ แล้วมันย้อนแย้งตัวเขาเองอะว่าเออมันมันก็ไม่ได้จริงๆนี่หว่า มันไม่ใช่ เอาเนื้อเอาเนื้อเก่ามาแกะเป็นพระมันก็ไม่ไม่ได้เป็นพระแท้นี่ ทำไมอ่ะก็มันไม่ใช่ไง มันมันทำไมมันไม่ใช่ก็ในเมื่อมันเนื้อมันเหมือนกันแกะมาเป็นพระให้เหมือนกันเลยก็ไม่ใช่ เพราะอะไรเพราะขบวนการผลิตมันไม่เหมือนกันไง เพราะมันไม่ได้สร้างจากแม่พิมพ์ดั้งเดิมไง เนี่ยคำตอบผมมันก็ตอบอยู่ชัดเจนอยู่แล้วว่าถ้าคุณเอาอิฐเอาอะไรโบราณมาแล้วคุณมาแกะแกะให้เหมือนเนี่ย มันไม่ได้ทำจากแม่พิมพ์ดั้งเดิม ถูกไหม มันไม่ได้ผลิตจากแม่พิมพ์ดั้งเดิม มันแกะขึ้นมาใหม่จากจากวัสดุชนิดเดียวกันก็ดีหรืออะไรก็ดีเนี่ย มันมันไม่ได้ มันไม่ได้ทำจากแม่พิมพ์ดั้งเดิม พระแท้ที่มันจะแท้ได้ประกอบด้วยสองอย่างคือแม่พิมพ์ดั้งเดิมกับกระบวนการผลิตแบบดั้งเดิม นั่นแหละต่อให้คุณเอาเนื้อดั้งเดิมหรืออะไรมาถ้าแม่ไม่ได้ผลิตจากแม่พิมพ์ดั้งเดิมด้วยกระบวนการแบบดั้งเดิมเนี่ยนั่นมันก็ไม่ใช่ไง ความเก่ามันไม่เกี่ยวอยู่แล้วเออ ทีนี้การที่องค์กรเขาไปใช้ดูเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้รอยตัดตอกดีอ่ะ แล้วก็ไปรับรองว่าแท้ได้เฮ้ยผมว่าเขาทำงานด้านนิติวิทยาศาสตร์มาเนี่ยผมไม่ได้ปรามาสนะ ต้องต้องต้องคิดให้ลึกกว่านี้นะ ต้องค้นหาแล้วก็แยกแยะความจริงให้ได้เพื่อจะเอาเอามันเป็นข้อสรุปอ่ะ เออผมไม่ได้จบด้านนี้หรอกยอมรับ แต่การวิเคราะห์หรือว่าการค้นหาความจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยองค์กรเนี้ยน่าจะเป็นหน่วยที่ อุดมด้วยสติปัญญามากอ่ะนะเขาถึงต้องหาเหตุและผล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  ในขณะที่เขาก็ไปอธิบายส่วนอื่นว่ามันไม่ใช่ในขณะที่เขาจับมาเขาก็ไม่ไม่รู้หรือไงว่าส่วนที่เขายึดอยู่มันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ถูกเหมือนกัน แต่ผมได้อธิบายไปแล้วล่ะถ้าใครอยากอ่านคลิปเต็มๆก็ ลงไปอ่านที่หน้าไทม์ไลน์นะผมได้วิเคราะห์คำคำพูดเอาไว้คำต่อคำ นะ คือมันไม่มีใครทุกคนนะที่จะสามารถ แยกแยะมีปัญญาแยกแยะคำพูด คำสอนคำอธิบายของแต่ละคนน่ะได้ วิจารณญาณของแต่ละคนมันอยู่บนพื้นฐานของปัญญาของความรู้ต้นของคนที่ เรียนรู้ไปนะมันไม่เข้ากันดังนั้นเนี่ย อาจจะต้องจำเป็นที่จะมีใครสักคนหนึ่งที่มีความรู้เหมือนกันเสมอกันหรือสับต่างกัน มาวิเคราะห์ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อเพื่อที่ จะได้เรียนรู้กันได้ไงถูกผิดมันเรียนรู้กันได้อยู่แล้วที่ผมเคยบอกว่าไม่ว่าอะไรที่จะเป็นความเชื่อก็เรียนรู้ได้ อะไรที่เป็นความจริงมันก็เรียนรู้ได้เราจะมองมุมไหนอ่ะ มันมันมันเรียนรู้ได้ทุกมุมทีนี้ การที่หน่วยองค์กรน่ะไปยึดไอเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้เป็นมาตรฐาน คำว่ามาตรฐานเนี่ยมันจะต้องมีหน่วยวัดค่ามันใช่ไหม ในเมื่อเนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้มันไม่มีมาตรฐานคุณจะไปรับรองให้มันเป็นมาตรฐานสากลได้ยังไง มันมายังไงเนี่ยไอ้มาตรฐานเนี่ย เนื้อมีมาตรฐานไหมมันไม่มีความเก่ามีไหมไม่มีรอยตัดตอกมีไหมมันก็ไม่มี เออแล้วมันจะมาตรฐานมาจากไหนอยู่ๆมันก็ลอยโป๊ะลงมาเลยถ้าถ้าหน่วยองค์กรเรารับรองแล้วปุ๊บเนี่ย ถือว่ามีคุณค่ามีราคาเป็นมาตรฐานสากลได้ ใช้หน่วยวัดค่าอะไรมาตรฐานสากลน่ะ เออผมผมงงอ่ะนะ บางทีเนี่ยผมถึงบอกว่าการที่รับฟังผมก็ดีนะหรือว่าฟังใครก็ดีนะอย่าลืมคิดวิเคราะห์และแยกแยะให้ได้ว่า ไอ้สิ่งที่ผมพูดไอ้สิ่งที่เขาสอนหรือใครอธิบายเนี่ย มันเป็นความจริงไหมทีนี้ความจริงมันจะมีเลเวลของมันความจริงเรื่องอะไรอ่ะ เออ แล้วเราก็ต้องการคำตอบเรื่องความจริงเรื่องอะไรอ่ะ อย่างอย่างสมมติเรา เราเขาสรุปว่ามันแท้เพราะมาตรฐานสากลเนี่ย เขาเล่าความจริงก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่มาเราเอ้ยแต่สุดท้ายเฮ้ยมันมายังไงวะไอ้มาตรฐานสากลเนี่ย ฟังไปฟังมาแล้วงงนะ หรือว่า เอ่อบุคลากรมีคุณภาพเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการ ผู้ทรงคุณวุฒิ หรืออะไรแบบเนี้ย เออสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ต้องไปดูว่าความรู้มันมาจากไหน ความชำนาญการมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ผู้เชี่ยวชาญเพราะอะไรหรือว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมันเป็นเพราะอะไรมันได้มายังไงเอออย่างเงี้ยไม่ใช่อยู่ๆพูดมาลอยๆโอ้ย เนี่ยเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการทั้งนั้นแหละ มีประสบการณ์ในการซื้อขายซื้ออะไรอย่างเงี้ย ต้องมีสร้างสมคุณต้องมีสร้างสมบารมีประสบการณ์ในการมันไม่เกี่ยวกันหรอกการเป็นผู้รู้เนี่ยเริ่มต้นจากผู้รู้เลยต้องมีความมีข้อเท็จจริงก่อน ข้อเท็จจริงในเรื่องของอ่ะมันแท้ยังไงสมมตินะความเป็นพระแท้มันแท้ยังไงอ่ะหนึ่งเป็นความรู้ที่ถูกต้องว่ามันแท้เพราะเหตุนี้ แล้วก็ว่าไปก็จะเป็นผู้ชำนาญการเพราะเขาเรียนรู้มาจากข้อเท็จจริงที่ถูกต้องแล้วก็ฝึกฝนมาก็เป็นผู้ ชำนาญการนะ แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญจนแบบค้าขายได้อะไรได้แล้วแต่อธิบายคนอื่นได้ยังไงแล้วแต่ แล้วทุกคนน่ะที่เรียนรู้ไปยกให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ไม่ใช่ไม่มีความรู้หาอะไรรู้ก็ไม่ถูกต้องแล้วมันจะเป็นผู้รู้ได้ไงกระดุมเม็ดแรกก็ตกแล้วถูกว่า เฮ้ยเรารู้เนี่ยแหมระดับหัวกะทิหัว ตายครับ นะ มันยกกันเองใช่ป่ะ เอาความรู้ยกตัวเองขึ้นมาดิเอาความรู้เอาข้อเท็จจริงของความรู้ยกให้เราเป็นผู้รู้ ถ้าเราเรียนรู้บนความจริงเราก็เป็นผู้รู้จริง ใช่ไหมเพราะเรารู้ความจริงก็เป็นผู้รู้จริงถ้ารู้ความเชื่อก็เชื่อเงาะแงะเงาะแงะแล้วจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ ชำนาญอะไรวะ ถือว่า มึงไม่มีความรู้ตั้งแต่ต้นมึงจะเป็นผู้เชี่ยวชาญมาได้ยังไงจะเป็นผู้ชำนาญการตรงไหนอ่ะ แล้วจะบอกเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมันมายังไงอ่ะ เออ เห็นไหมมันไม่ตอบโจทย์เลยอย่างที่เราบอกเราเรียนรู้แล้วปุ๊บเนี่ยอ้าว ในเมื่อไม่มีความรู้แล้วไปไปบอกว่าพระแท้ได้ยังไงกระโดดมาพระแท้ได้รับรองได้เรามีผู้เชี่ยวชาญมีผู้ชำนาญการเยอะแยะ รับรองได้ เอออะไรวะตกลงคืออะไรอ่ะ ใช่ไหม อยู่ๆลอยมาเอากลายเป็นผู้เชี่ยวชาญได้แล้วเว้ย แล้วก็ไปรับรองพระแท้ได้เอาใช้ความรู้อะไรอ่ะความรู้มันไม่มีอ่ะ ข้อเท็จจริงมันไม่มีมันก็เป็นไม่มีความรู้ไงมันไม่มีข้อเท็จจริง อย่างที่พวกเรามาเรียนเนี่ยที่ผมบอกอะไรหลายๆเรื่องไปเนี่ย นั่นแหละคือความรู้อันนี้แหละมันมีมีข้อเท็จจริงของมันอยู่นะ แล้วก็การไปกำหนดไอ้แบบไอ้ไอ้ไอ้ของที่มันไม่มีมาตรฐานน่ะไม่ใช่มาตรฐานแล้วมันไม่ได้มาตรฐานน่ะไม่ว่าเนื้อพิมพ์ความเก่ารอยตัดต่อมันวัดค่าอะไรไม่ได้เลย ให้เป็นมาตรฐานตายหาแล้ว มาตรฐานเนื้อวัดยังไงอะครับ มาตรฐานพิมพ์วัดไงอะครับ มาตรฐานความเก่าเอามาจากไหนอะครับ มาตรฐานรอยตัดต่อต้องประมาณไหนอะครับ เออแล้วท่านจะรับรองให้มันถูกต้องได้ยังไงในเมื่อ ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง ตรวจสอบได้ไหมตรวจหาอะไรไม่ได้เลยอ่ะแล้วจะมีความรู้ยังไงอ่ะจะชำนาญการตรงไหนอ่ะ เออถ้าเรารับรองแล้วเนี่ยไปขายได้เอาอะไรไปรับรอง เออ เอาอะไรไปรับรองพระแท้เท็จเขาอ่ะ เมื่อถูกพิมพ์ใช้ความเก่าได้ไง ตายหาแล้ว แล้วมันก็ถ้าเรารับรองแล้วเป็นมาตรฐานสากลเลยตายหาเลย มายังไงอะมาตรฐานสากลอยู่ๆแม่งกระโดดปุ๊บลงมาตกลงมาเฮ้ยนี่ไงมาตรฐานสากลหน่วยไหมก็เล่นเฮ้ย เยอะไปว่า ข้อแรกไม่ผ่านเลยความเป็นผู้รู้อะ เราไม่ได้โจมตีนะแต่ว่าเนี่ยเราเราก็มาพูดให้เพื่อนๆที่มี วุฒิภาวะ ได้รับฟังว่าเอ้ยสมชายพูดอะไรความรู้มันควรเริ่มต้นจากจุดไหน ความแท้เท็จเนี่ยจะพิสูจน์กันยังไงมาตรฐานจะวัดค่ากันตรงไหนไม่ใช่ไม่มีอะไรเลย นะ อาศัยว่าเออถ้าเรารับรองไปแล้วเนี่ยไปขายที่ไหนก็ได้ล้วนมีราคาจบตายหาแล้วนะ เราก็จะอยู่ในวงวนอยู่อย่างนี้แหละ ผมก็ไม่น่าเชื่อไงว่าคนที่ ที่ถือว่าเป็นผู้รู้นะเวลาเราเขาบอกตำแหน่งบอกยศหรืออะไรเราเงี้ยหรือเป็นด็อกเตอร์ด็อกเตอร์อะไรอย่างเงี้ย คนนี้น่าจะมีความรู้ดูคำอธิบายแล้วไม่ แม่งอะไรมัน นะ